กระทรวงอุตสาหกรรมเปิดปฏิบัติการสุดซอยจับโรงงานลักลอบขนย้ายขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกยึดอายัดจากปราจีนบุรีมายังจังหวัดสมุทรสาครพร้อมขยายผลตามจับพบขยะอิเล็กทรอนิกส์ล็อตใหม่อีกกว่า หนึ่งพันสองร้อย ตัน นายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยว่าได้สั่งทีมตรวจการสุดซอยพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบบริษัท ซี เอช เอช Recycle จำกัดจังหวัดสมุทรสาครพบมีการลักลอบประกอบกิจการโดยไม่ได้รับอนุญาตครอบครองวัตถุอันตรายขยะอิเล็กทรอนิกส์กว่า หนึ่งพันสองร้อย ตันมีเครื่องจ่ายไฟฟ้าสำหรับเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์ไม่แสดงเครื่องหมายมอก.และของกลางบางส่วนที่คาดว่านำมาจากบริษัท ที แอนด์ ที Wealth Management สองศูนย์หนึ่งเจ็ด จำกัด จังหวัดปราจีนบุรีที่ถูกสั่งปิดไปตั้งแต่ปีที่ผ่านมาโดยได้สั่งให้บริษัทดังกล่าวหยุดประกอบกิจการและยึดอายัดของกลางทั้งหมดพร้อมแจ้งข้อหาและดำเนินคดีฐานกระทำผิดพระราชบัญญัติโรงงานและจะแจ้งข้อหาร่วมกันลักลอบเคลื่อนย้ายทำลายของกลางมีโทษจำคุกตั้งแต่สองปีขึ้นไปและปรับตั้งแต่ สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ